สำหรับผู้หญิงอายุมาก
ใช่ค่ะ
มีบุตรกี่คนครับ
สองคนค่ะ
สองคนปัจจุบันอายุ
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้านะครับเอ่อข้อเข่าเสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัย
ใช่ค่ะ
แล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
เออบอกค่ะ รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะแล้วก็เวลานั่งเนี่ยนะคะร้อนเผา
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งเพราะฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะ นะคะก็ทานยาแก้ปวด แล้วก็ เป็นนานนานมากประมาณสองสามปีแต่ฉันไม่ค่อยพบแพทย์เพราะไม่ชอบหาแพทย์
อ๋อคือเจ็บก็ทน
ค่ะ ทนค่ะ
กินยาแก้ปวดเอา
ก็ก็ทานค่ะทานบางครั้งก็สองครั้งบ้างสามครั้งบ้าง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็จนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ
ครับ
ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบนะคะก็ยาทา ค่ะแล้วก็พอทานยาแล้วก็ค่อยบรรเทา แต่ก็ไม่ได้หายนะคะ
อืม
เสร็จแล้วก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
แล้วก็กลางคืนนะคะนอนแล้วก็จะเป็นตะคริว
อ๋อมีตะคริวขึ้น
ใช่ค่ะคืออาการของการกระดูกเสื่อม จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับ
บวม
จับได้ฮะจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ด ที่ข้อพับข้างขวานะคะ
เป็น เป็นยังไงฮะมันจะ
มันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะ นะคะ
อ๋อคือคลำเจอ
ถุงเป็นก้อนค่ะเป็นก้อน
คลำได้เลยเหรอฮะ
ค่ะอยู่ที่ข้อพับ
โอ้
ค่ะ
อันอันนั้นเป็นอาการปกติที่ร่างกายสร้างขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์
ค่ะเพราะว่าของ เอ่อ
คุณวิภา
คุณวิภานี่เป็นแบบมีอักเสบเพราะมันปวดแล้วก็อุ่นร้อนขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
พออักเสบเนี่ยหลอดเลือดมันขยายพอหลอดเลือดขยายมันก็น้ำรั่วไหลออกมา
อืม
มันก็
ทั้งทั้งที่ไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ออก
เอ่อ
อืมก็ก็
กำลัง
ก็ยืน
นั่งด้วยเดินด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนตอนมันจะเป็นตอนเย็นใช่ไหมพอเริ่มปวดเนี่ยเย็นมาก็เริ่มปวดก็แปลว่าในช่วงก่อนหน้านั้นมันก็ใช้การงานบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะฮะรุนแรงตอนเย็นค่ะอาจารย์
อ๋อ
ใช้ใช้เข่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นถุงน้ำซึ่งทางที่มันจะดันออกได้ก็ตรงเป็นข้อพับ
อืม
มันไปอยู่ที่ข้อพับค่ะ
ฮะบางทีมันก็มีแถวข้อนิ้วมืออะไรด้วยมีไหมฮะ
ก็ไม่แสดงอาการนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ตรงตรงข้อพับนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะครั้งละสี่สิบซีซีค่ะพอเจาะเสร็จเขาจะเอามาให้ดูค่ะน้ำจะเป็นขุ่นๆนะคะ
อ๋อดูดออก สีส้มๆหน่อยนะ
ไม่ค่ะมันขุ่นขุ่นๆนะคะแบบ
อ๋อ
เหมือนน้ำข้าวนะคะ ประมาณสี่สิบเจาะครั้งแรกนะคะพอครั้งหลังเจาะอีกหกสิบซีซีนะคะทีนี้ก็
อืม
มาหาโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลของรัฐก็บอกว่าคุณป้าไม่ต้องเจาะเจาะแล้วก็ไม่หายแล้วค่ะนะคะก็ให้ยามาทานก็ทานยาไปจน ก็ก็นานพอสมควร เวลาไปพบแพทย์แต่ละครั้งนะคะที่ฉันทรมานมากคือตั้งแต่เช้าจนกระทั่งบางทีไปโดยมากจะไปตอนเย็นนะคะคลินิกพิเศษนะคะ
ครับ
จากสี่โมงเย็นจนกระทั่งสองสามทุ่มถึงจะได้กลับบ้านนี่ฉันก็เบื่อไม่ชอบไปค่ะ
คือไม่ใช่ว่านานนะฮะ
ค่ะ
รอนานใช่ไหมฮะ
ทั้งที่โรงพยาบาลก็ใกล้ที่ทำงานเพราะข้ามฟากมาก็ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะเพราะดิฉันอยู่ทางฟากท่าพระจันทร์นะคะ
เออ
ก็
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไงฮะ
ก็ไม่ได้ให้แนะนำก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะโดยใช้วิธีนั่งตัวตรงแล้วก็ยกเท้าทำวันละหนึ่งร้อยครั้ง ก็ดิฉันก็ปฏิบัติ้ตามก็ก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะ
โอ อืม คือเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแหละฮะเพื่อที่จะมาชดเชย
ค่ะ ค่ะก็
อืม
อยู่มาก็ลูกสาวนะคุณอัญชลีเกศสารนะคะ ก็เจอ BIM เข้าก็แนะนำให้ดิฉันทาน
อืม
ครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะ ทานโดยวิธีเข้าตู้เย็นแล้วก็ทานอร่อยมาก ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ดีขึ้นนะคะ แต่อยู่มาเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานแล้วค่ะไม่ทานแล้ว แล้วก็ไม่ไปพบแพทย์ปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ๆซีสขึ้นที่นิ้วดิฉันเนี่ยนิ้วเนี่ยค่ะนิ้วกลางเนี่ย
อ๋อ
ข้อสุดท้ายตัวดิฉันเองที่ที่เป็นซีสที่นิ้ว
คือเจ็บหัวเข่า
ค่ะ
แล้วพอมากิน BIM ไปสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ดีก็มีซีสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกต
มันมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นมันมันโปนที่ตรงนี้ค่ะเนี่ยนิ้วเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นตรงข้อนิ้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะนิ้วข้อสุดท้าย
คุณหมอบอกเป็นซีส
ใช่ค่ะหมอโรงพยาบาลพิสูจน์แล้วว่าเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัด นัดดิฉันเมื่อดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไปสามธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออก
อืม
อ๋อดิฉันก็ทาน BIM ไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบ ยุบดิฉันก็เอ๊ะต้องผ่าไหมเนี่ยก็บอกลูกสาวว่าบอกคุณอัญชลีบอกว่า แม่ต้องไปพบแพทย์แล้วว่าว่าจะต้องผ่าไหมเพราะแม่กลัวไม่อยากผ่าเพราะผ่าแล้วก็จะขูดนะคะพอขูดแล้วเนื้อที่นิ้วเนี่ยจะแตกแล้วต้องเอาเนื้อส่วนอื่นมาปะที่นิ้ว
ก็คือไม่มีใครอยากผ่านมือหมออยู่แล้วนะฮะเรื่องของการผ่าตัดแต่ว่าอาอาจารย์ครับน่าจะเป็นซีสที่ว่าไหมฮะ
ค่ะค่ะ ก็ ค่ะ
คือถ้าหมอบอกว่าเป็นซีสก็ใช่ เพราะว่า
อืม
มันมันเกิดขึ้นได้ตามบริเวณข้ออย่างของคุณ
ค่ะ
อ๋อ
วิภานี่ก็เกิดที่ข้อพับ อย่างตะกี้ก็บอกว่าข้อนิ้วมันก็เกิดได้
ค่ะ
มันอาจจะเกิดอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
เพียงแต่เราไม่ได้สังเกตนะฮะแต่
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
อืม
ว่าถุงน้ำเนี่ยอย่างที่หมอเขาแนะนำว่าไม่ต้องเจาะออกก็ได้ คือถ้าการอักเสบอะไรหายนะฮะถุงน้ำนี่มันก็จะค่อยๆซึมผ่านออกไป
อืม
มันก็จะค่อยยุบยุบลงไปเอง
ธรรมชาติมันก็จะบำบัดของตัวเขาเอง
อ่าใช่ฮะแต่ถ้ามันใหญ่มากๆทำให้เราพับเข่าไม่ได้อย่างเงี้ยหมอเขาถึงจะเจาะ
เมื่อ
แล้วแล้วต้อลมนี่มาตอนไหนฮะ
ต้อลมก็ตามมาตอนหลังดิฉันก็ไม่ทราบว่าคือมันอยู่ๆน้ำตาก็ไหลนะคะเช็ดจนน้ำตาจนตาข้างๆตานี่แสบหมดเลยค่ะ
อืม
ก็ไปพบแพทย์เหมือนเดิมค่ะพบแพทย์คุณหมอก็ให้ยาหยอดทีแรกก็คุณหมอบอกว่า คุณป้าจะนั่งนิ่งๆไหมคะบอกเนี่ยว่าทำไมล่ะคะคุณคุณหมอจะเอาเข็มมาเขี่ยที่ตาซ้ายมันจะมีเหมือนขาวๆที่ขอบตาดำ
อืมอืมอืม
ดิฉันบอกว่า ก็ไม่แน่ใจว่าจะนั่งนิ่งได้หรือเปล่าเพราะกลัวเจ็บนะคะ
อ่า
<laughs> ดิฉันก็ต่อรองอีกต่อรองอีก
คุณหมอก็ถามแปลกฮะ
คุณหมอฉีดยาชาไหมก็บอกว่าไม่ได้ฉีดหรอกเขี่ยสดๆดิฉันก็กลัวค่ะก็เลยบอกว่ามีมีอย่างอื่นไหมคะว่า ใช้อย่างอื่นเขาบอกว่ามีคุณป้าลองเอายาหยอดตา ไป ใช้ก่อนดิฉันก็บอกว่างั้นดิฉันขอข้อสุดท้ายคือหยอดตาค่ะ
อืม
นะคะเขาก็ให้นัดเทียมาสองขวดน้ำตาเทียมค่ะ ดิฉันก็ไปหยอดน้ำตาเทียมหมดสองขวดดิฉันก็เบียมอยู่ขณะนั้นก็ใช้ตลอดคือจะไม่ไม่เคยเว้นนะคะคือทำสม่ำเสมอนะคะ
อืมอืม
ก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดี ป่วยก็ไม่เป็นหัวก็ไม่เคยปวดไม่เคยเวียนหัวไม่เคยเป็นไรค่ะตั้งแต่บีมมา
อืม คือหลังจากทาน BIM แล้วก็ไม่ปวดข้อก็ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่ ดีขึ้นค่ะ
เอ่ออาการของ ซีสก็ยุบลง
ยุบลงโดยที่ไม่ต้องไปทานยาอย่างอื่นคือ BIM อย่างเดียว
อืมสีอะไรฮะ
อืมสีชมพูกับน้ำมังคุด
สีชมพูกับน้ำมังคุดเอาล่ะอาจารย์พิเชษครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> น้ำมังคุดช่วยอะไร
ก็ น้ำมังคุด การทดสอบของเรา สิบห้าวัน
ครับ
วันละหนึ่งซองคือวันละสามร้อยมิล
อืม
ก็ไปสร้าง เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า T regulator
ครับ
เม็ดเลือดขาวชนิดนี้มันมีหน้าที่ควบคุมไอ้เม็ดเลือดขาวตัวอื่น ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ถ้ามันมีมากเกินไป เม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยมันจะทำให้มันลดลงไป
อืม
กรณีที่มี ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด เยอะเกินไป
ครับ
จะเกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง ไอ้ T regulator ที่มันมีเพิ่มขึ้นจากการกินน้ำคุดเนี่ยจะทำหน้าที่ไป
อืม
ลด
ควบคุม
ลดไม่ให้มันเพิ่มกลับสู่สภาพปกติหรือลดปริมาณลง
อืม
อาการอักเสบนะครับอาการอักเสบก็คงจะเกิดขึ้นจากการที่มี ที เอช สอง เยอะเกินไปนะครับเยอะเกินไป
อืม
น้ำมังคุดสิบห้าวันนะก็จะมีการเพิ่ม T regulator สองเท่าเพราะฉะนั้นลด
ครับ
ที เอช สอง แน่นอนอาการอักเสบก็จะหายนอกจากนี้ครับการลดลงของ
อืม
ที เอช สอง เนี่ย ลดลงเยอะ
ครับ
ในขณะ ที เอช หนึ่ง ลดลงไม่เยอะ
อืม
ผลรวมก็คือยังมีสภาพ ที เอช หนึ่ง เด่นกว่า ที เอช สอง
อืม
ซึ่งเป็นภาวะภูมิคุ้มกันวิทยาที่ดีสำหรับร่างกายนะครับก็ยังมีความสามารถในการ
อืม
ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายแล้วก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ
ครับ นั่นเป็นสาเหตุที่หัวเข่าของคุณวิภา
ครับก็คือก็คือหายไม่ก็ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็จะดีขึ้น อืม
แล้วก็อาร์ทินอกเช่นเช่นเดียวกัน
สีชมพู
สีชมพูเอ่อ กี่แคปซูลครับ
เออสองแคปซูลเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เช้าเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารนะคะ
โอเค
แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งแคปซูลค่ะคือ
ครับ
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
วันหนึ่งอ่า
อาการอาการไม่หนักนะฮะก็
ค่ะ
อืม
ตรงตรงนี้ก็พอพอจะอยู่ได้แต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าอาการหนักๆก็คือต้องเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูล
อืม
สิบห้าวันจากการทดสอบนะครับอันนี้อาสาสมัครก็จะมีการลดลงของสารที่เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง หลั่งออกมา
ครับ
คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ซึ่งสารตัวนี้เป็นสารซึ่งก่อให้เกิดการอักเสบนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันก็จะมีการลดลงของสาร interleukin หก
ครับ
ซึ่งเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง หลั่งออกมา ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบเหมือนกัน
อืม
แล้วแถมยังมี ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
ที่จะลดลงมาด้วย interleukin สิบเจ็ด ก็ลดลงมาด้วยเพราะฉะนั้นทั้ง ที เอ็น เอฟ อัลฟา
อืม
ลดลงมาเกือบติดดินเลยนะฮะ
ครับ
เร็วรวดเร็วมาก interleukin หก ลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง
ลดอ่าฮะ
interleukin สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ก็ลดลงมาเกินครึ่งเพราะฉะนั้น
อ่า
ทั้งสามตัวที่ก่อให้เกิดอาการอักเสบลดรวดเร็ว
ซึ่งซีสที่อยู่ข้อนิ้ว
ครับอาการอักเสบหายไอซีสพวกนี้ธรรมชาติมันก็ถูกกัด
ขอบคุณคุณวิภาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ